เปิดงานให้กับงานอุปสมบทนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ปรบมือดังๆให้กับน้องหนุ่มนนทนันท์สักครั้งครับผู้มีเกียรติครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เดี่ยวครับ
สวัสดีน้องหนุ่มสวัสดี
โอ้มาขึ้นมาใส่หมวกหล่อเลยนะ
นะเนี่ยฮะ พวกเราวันผู้ชายใส่หมวก
หล่อหล่อหล่อนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับ พี่น้องของเราทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เดินทางมาร่วมงานบุญงานกุศลในครั้งนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เสียงตบมือค่อยจังเลยหนุ่มนนทนันมา ขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ โอ้โห นู่นบนหลังคาแอบตบด้วยนะ
ไหนฮะ
ตบแมนอยู่
ไอ้ที่พูดเนี่ยคนหรือนกพิราบฮะ
นอก
แหมคนอะไรนกพิราบปรบมือให้ด้วย
ครับ วันนี้เห็นรอยยิ้มนะครับของทุกท่านตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงแล้วนะครับ
ครับ
ได้เดินทางไปร่วมงานอุปสมบท
เสียดายพี่เดี่ยวมาไม่ทัน
ครับผมไปไหนมา
เพราะที่อื่นเขาจ้างแพงกว่า
เอาเหรอ จริงนี่
พูดเล่น
ติ
มาไม่ไหวตื่นไม่ไหวแล้วเลย
ดงาน
ติดงาน
ครับผม แล้ววันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะ มาร่วมงานกันนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ทุกๆท่านเลยนะ ที่ได้เดินทางมาร่วมในวันนี้ โดยเฉพาะท่านมาโนชจักรานะครับ ที่ปรึกษาพิเศษนายกอบจ.
ครับผม
ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
ครับ
นะครับท่านเดินทางมาพร้อมกับท่านนเรศคุชิตาที่ปรึกษานายกอบจ.นะครับ
ครับผม
นี่มาพร้อมกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มงานหรือว่าจะดำเนินงานต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองท่านขึ้นมากล่าว
ครับ ครับผม